ช็อกตาตั้งทั้งพรรคเพื่อไทย เมื่อศึกชิงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตดอนเมือง ส่งผลให้พลิกประวัติศาสตร์การเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ครองพื้นที่เขตดอนเมืองมาถึง สามสิบเจ็ด ปี กลับมามีเก้าอี้ผู้แทนในพื้นที่นี้ได้อีกครั้ง หากลองย้อนดูการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดอนเมืองในครั้งที่ผ่านมา พบว่าจากการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เก่งการุณโหสกุลจากพรรคเพื่อไทยได้ชนะการเลือกตั้งถึง สามหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน ทิ้งห่างอี้แทนคุณจิตอิสระจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้คะแนน สามหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน ประกอบกับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ผ่านมา โดยเฉพาะเขตดอนเมือง คะแนนของพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย คะแนนยังมากกว่าถึง สี่หมื่นเจ็ดสิบสาม คะแนน แต่ด้านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้คะแนนไปเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าสิบสอง คะแนน ทิ้งห่างถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน จากการเลือกตั้งที่ผ่านมาในพื้นที่เขตดอนเมือง นับว่าพรรคเพื่อไทยยังได้รับความนิยมอย่างมาก ถือได้ว่าเป็นฐานคะแนนเสียงที่ดี แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าในการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตดอนเมืองครั้งล่าสุด ทำไมตัวแทนพรรคเพื่อไทยอย่างแซมยุรนันท์ ภมรมนตรี ถึงแพ้การเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยคะแนน สามหมื่นสามร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน น้อยกว่าคู่แข่งอย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่ส่งอี้แทนคุณจิตอิสระ มาชิงชัยในการเลือกตั้งและเอาชนะไปด้วยคะแนน สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน ถึงแม้ว่าคะแนนจะทิ้งห่างไปเพียง สองพัน คะแนน แต่ถือว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีต่อพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง หากมองในตัวบุคคลต้องยอมรับว่าอี้แทนคุณได้เปรียบกว่า เพราะในช่วงน้ำท่วมกรุงเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เขตดอนเมืองมาโดยตลอด อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่ทำให้ประชาชนหันมาเทคะแนนให้ แต่ในตัวแซมยุรนันท์แม้ว่าจะเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เพราะเป็นถึงอดีตพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงมาก่อน แต่ก็ยังไม่ใช่คนในพื้นที่ดอนเมืองต่างกับเก่งการุณ ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ตัวจริง จุดนี้จึงอาจจะเป็นจุดบอดของพรรคเพื่อไทยในการส่งตัวผู้สมัครเข้ามาในครั้งนี้ จากการพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้น ทำให้แซมโดนผลกระทบไปเต็มๆ เพราะอยู่ดีไม่ว่าดีดันถูกพรรคเลือกมาเป็นผู้สมัคร โดยให้ลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบปาร์ตี้ลิสต์ และให้มาลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบเขตแทน เมื่อแพ้ก็ต้องกลายเป็นบุคคลไร้เก้าอี้ไปโดยปริยาย ถือเป็นก้าวแรกที่สั่นคลอนของพรรคเพื่อไทย ที่ไม่สามารถรักษาฐานคะแนนเสียงของตนได้อีกแล้วในพื้นที่นี้ เพราะที่ผ่านมาคะแนนนำทิ้งห่างมาโดยตลอด ประเมินชัดๆสาเหตุพ่ายของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้มีหลายปัจจัย ทั้งตัวผู้สมัคร ความขัดแย้งในพรรค และความน่าเชื่อถือของรัฐบาล ที่ไม่สามารถทำงานตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนได้ ตลอดจนสถานการณ์การเมืองล้วนต่างเทส่วนผสมให้ผลการเลือกตั้งคลอดออกมาในสูตรที่พรรคเพื่อไทยต้องกุมขมับไปอีกระยะยาว แต่เมื่อศึกเลือกตั้งจบลง ทางนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกมากล่าวด้วยว่า สาเหตุความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ เชื่อว่าเกิดจากปัจจัยหลายอย่างทั้งเรื่องระยะเวลา และการทำงานต่างๆ บางครั้งอาจไม่ต่อเนื่อง และชี้แจงนโยบายการทำงานไม่เพียงพอ ซึ่งจะนำไปปรับปรุงและทำงานมากขึ้น และชี้แจงว่าที่ต้องเสียคะแนนจากพื้นที่ดอนเมืองไป ก็ไม่สามารถนำมาตัดสินทางการเมืองภาพรวมได้ เพราะมีปัจจัยที่ต่างกัน อย่างไรก็ตามความปราชัยของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ ย่อมส่งผลลบต่อพรรคเพื่อไทยอย่างมหาศาล และฝังลึกในระยะยาวด้วย เท่ากับเปิดทางให้ขั้วพรรคประชาธิปัตย์กลับมาฝังรากในพื้นที่ดอนเมืองอีกครั้ง แน่นอนว่าอำนาจการดึงงบประมาณและโครงการลงพื้นที่ ย่อมเปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์เร่งทำคะแนนกับประชาชนได้ไม่ยาก และอาจเป็นฝันร้ายของพรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งใหญ่อีกสองปีอันใกล้ก็ได้ บทเรียนในครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่พรรคเพื่อไทยต้องกลับไปคิดทบทวนและพัฒนาตัวเองกันยกใหญ่ ดูให้ดีว่าจุดอ่อนที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนในครั้งนี้เกิดจากสาเหตุใด เพราะนี่อาจจะเป็นสัญญาณที่จะส่งผลลามไปถึงในการเลือกตั้งใหญ่ในครั้งหน้าก็เป็นได้ ทีมวิเคราะห์ข่าว เอ อี ซี News รายงาน
All these different colors.
โอละนอ
ตัวอย่างแรกนี่วะ How are you today?
I'm fine. It's good to hear from you.
จากนี้ไปทุกการสื่อสารจะเท่าเทียมกันในทุกๆที่
เป็นไงบ้างลูก
ด้วยการกำกับดูแลของเรา กสทช.
แจกหนักจัดใหญ่
แจกหนักจัดใหญ่
ใหญ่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 
คูโบต้ายกทัพของรางวัลแจกหนักจัดใหญ่ทุกพื้นที่ซื้อคูโบต้าทุกรุ่นวันนี้รุ่นทันทีกว่า แปดร้อย รางวัลรวมมูลค่ากว่า สามสิบห้า ล้านบาทถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จับรางวัลครั้งแรก สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉลองความเป็นที่หนึ่งในใจ
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ